สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยหนึ่งนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวไก่ไปลงแรงนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับสำหรับ อี พี นี้และก็ครับสำหรับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับพี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นวชิราริมสาครับผมแหม่ชื่อโคตรเท่และก็ตอนนี้ครับก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมเดมอนเบนครับและก็แว่นตาตักไลและก็จะเป็นป่าแป้งครับผมและก็จะเป็นเสื้อนักโทษครับและก็จะเป็นกางเกงไววะยากรนะครับทุกคนแม่เรียกยากจริงๆนะครับผมกางเกงสีม่วงนะครับและก็ครับผมจะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมบอกเลยว่ายิงเสร็จไอ้ท็อปปักธงใส่แน่นอนครับผมบอกเลยสายฟรีสายเกียนครับผมแต่ว่าท่าทางอื่นๆครับคงแบบว่าจะไม่ได้กดบ่อยสักเท่าไหร่นะครับทุกคนพอดีว่ายิงยับครับผมบอกเลยของจริงไงโอ้โหตีไอ้ท็อปมันตึงนะครับผมและก็สำหรับวันนี้ครับผมแม่บอกเลยว่าเพิ่งตก top ร้อยมาอีกแล้วนะครับทุกคนดูหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เพิ่งตก top ร้อยอีกแล้วนะครับทุกคนแหมไม่ไหวเลยนะครับผมแหมแรงแกน top ร้อยเราไอ้ท็อปเศร้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมเออหือโคตรเท่บอกเลยอันนี้พี่มีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับในตรงนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของเซตดากอนไรเดอร์นะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของท่าทางนี่เลยนะครับทุกคนไม่ใช่ท่าทางดิเป็นท่าแอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมดูดิ โคตรเท่โคตรหล่อโคตรอันตรายดูดิแล้วก็ครับจะเป็นในส่วนของสกายวิงนะครับผมเป็นมังกรสีแดงนะครับโอ้โหแม่ สีก็แดงไม่แพงได้ไงอือหืออุ้ยไม่แพงไม่แพงนี่เริ่มต้นข้าวเพชรเองนะครับผมนี่จัดไปสุ่มให้ดูหนึ่งที ได้เลยวะ อือหือเกลือเฉยเฮ้ยเกลือได้ไงอีกทีหนึ่งทุกคนอีกทีหนึ่งแม่จัดไปอีกทีหนึ่งบึ้มบัมซัมเบ้ไป ปิ้ว อือหือเกลือแหละทุกคนอืมเกลือ แหม่แต่ว่าน้องๆนะครับผมแหม่สามารถมาลุ้นกันได้นะครับผมแค่เก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับเริ่มต้นเนาะและก็ครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบสี่นะครับทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม อี พี นี้ครับขอเลือกโดดเป็นพีคละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมเอวิโกฮะเบื่อบิมาซากิครับผมอยากลบร้อยยี่สิบที่พีคครับทุกคนบอกเลยของจริงไอ้ท็อปอ่ะอุ้ยพีคมิตี้วะทุกคนไป let's going on อยู่ไหนจ๊ะ ด้านหลังนี่หว่านะครับทุกคนนึกว่าด้านหน้าเมื่อกี้ ลอนไปลอนไปเอวิโกเอวิโกปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหลูกซองชาร์จ มันไม่มีตี้อะที่พีกอะทุกคนดูดิ เขาไม่กล้ามาดิเขาเห็นรัศมีออร่าความโหดของไอ้ท็อปไงก็เลยแบบหวั่นๆหน่อยนะครับผม อันนี้จริงๆนะจริงๆไม่ได้โม้ ใครจะไปโม้ล่ะครับทุกคน น้องๆก็แบบน่าจะรู้นะนิสัยพี่ท็อปเนี่ยไม่โม้อยู่แล้ว ด้านหน้าครับทุกคนด้านหน้าผมจะรอดักยิงเขาแบบว่าเม็ดเดียวเลยนะครับทุกคน เฮ้ยได้ปืนกลอ่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยก้า นู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาอ้า วู้ ไม่เดียวไม่เดียว โอ้โห ผมโดนอ้า What ทุกคนเดี๋ยว ลบรอยยี่ฮะผมบอกเลย เฮ้ยอือหือ Oh my god holy shit man นี่แหละทุกคนสมพรปากไหมล่ะอืมโคตรสมพรปากนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกดใหม่กันดีกว่าครับผมแม่ไม่ไหวเลยโอ้โหเกินไปตก top ร้อยเลยนะครับเนี่ยผมบอกก่อนโอ้โหไอ้ท็อปเศร้าวะทุกคนไปครับทุกคนเกมใหม่กันดีกว่าครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนเกมนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมขอเลือกโดดเป็นพีคเช่นเคยนะครับผมแก้มือหน่อยละกันนะครับผมโอ้โหเกินไปโดนต่อยหัวแตกฮะทุกคนอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะพี่ท็อปโกรธนะโอ้โหอายันลูกบวชเลยนะโอ้โหเกินไปเอาเป้าหุ้ยเดี๋ยวพีคมีคนเหรอวะ เฮ้ยเวอร์ พีคมีคนเฉยครับทุกคน เอาวะสองตีสามตีวะเฮ้ยเขาไม่ลงเขาไม่ลง อาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญท็อปขอปืนหน่อยละกันนะครับผม อาหัวโยกขาล่มไปหนึ่ง เอาตายคู่เฮ้ยเขายังไม่ทันวิ่งเลยนะครับทุกคนนี่งั้นขอปักธงแอคหน่อยละกันนี่ จัดไปครับผมตึงๆนี่แล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆอื้อหือหล่อเท่ ช็อตเมื่อกี้คือแม่งหล่อเท่จริงครับทุกคนแหมถือว่าแก้มือจากเกมที่แล้วได้นะครับผมแต่อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะโกรธนะท็อปโกรธนะบอกเลย แหม่โกรธยันลูกบวชนะไปทุกคนเอวิโกครับผม let's go let's go พีคมีแค่ตี้เดียวเองเหรอ น่าจะมีแค่ตี้เดียวนะครับทุกคน ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ วิ เอ ซี แปดสิบ ครับผม เวอร์เวอร์นะเวอร์นะ อาจารย์เอ๋ ไปทุกคนเอวิโก มีมอไซค์ปะวะ ผมอยากได้มอไซค์อ่ะอยากขับมอไซค์ไล่ล่าทุกคนผมห้าวไง ใจถึงพึ่งได้ครับผม ไปเราไปหาท่านผู้เจริญทั้งหลายใน map ดีกว่านะครับทุกคน ผมเบื่อเคียวอ่ะมันชอบติดมือมาตลอดเลยอ่ะ วิท่านผู้เจริญด้านล่าง อันนั้นแน่ ต้องจัดอย่างนี้ต้องจัดเห็นไหมนี่โอ้โห แต่งซิ่งวัดท่าไม้ซะด้วยนะครับทุกคนคันนี้ อาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญด้านล่างครับผม วิ่งชนแม่งชนกูวิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่งแล้ว อ้าวไอ้นี่มันห้าว เอาหัวโยก เอาโยกคู่ไปดิ อีหยังวะทุกคน เขายิงใครวะ เขายิงใครอะยิงผมเหรอเฮ้ยไม่ใช่ยิงตัวฝั่งนู้นดินู่นทุกคนท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม วู้ฮู้ท่านผู้เจริญท็อปมาแล้วเฮ้ยท่านผู้เจริญอย่าวิ่งนะครับ ท็อปมาแล้วจ้า รู้สึกว่าท่านผู้เจริญเขาจะอยู่กับที่นะครับทุกคน ดูดิ อะไรอ่ะหัวโยกแล้วหรอ นี่จัดไปท่านผู้เจริญหนึ่งเทแล้วก็ถ่ายแรงไปครับผมหนึ่งดอกนี่อือหือเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยของจริงว่ะเกมนี้ท็อปของจริงว่ะทุกคนวิ วิ ปืนโปรดปืนโปรดปืนที่ท็อปโปรดปรานนะครับทุกคน นั่นแน่มอไซค์ โอ้โห ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ต้องจัดแล้วไปทุกคนเอวิโกเอวิโก ปีนปีน อ้าว เอามาดิครับเอาก็มาดิครับ ตายซะทำน้องผมเหรอ โอ้โหเกินไปหรือเปล่า ทำน้องชายท็อปเนี่ย แหมไอ้นี่ทำทรงเป็นท่านผู้เจริญเฉยนะครับทุกคน เวอร์จริงเวอร์จริงต้องให้ท็อปแบกอีกแล้วเหรอน้องชายพี่ ฮะเองจะให้พี่ชายแบกอีกแล้วเหรอไม่ไหวนะท็อปไม่ไหวนะ ถ้ายิงน้องได้ผมยิงไปแล้วทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นไปทุกคน let's go ต่อมอไซค์ผมอยู่ด้านล่างนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเห็นกระสุนแดงนะครับทุกคน นี่ไงไป let's go น้องชาย ผมยังไม่มีของแต่งปืนเลยอ่ะ ปีนปีน ปีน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 ลงมาบักรอบ ไปทุกคน เสาะหาท่านผู้เจริญต่อนะครับผม let's go let's go บอกเลยว่า อี พี นี้ฮาจัดนะครับทุกคนแหม่ ไป let's go let's go อยู่ไหนจ้าสุดหล่อผู้รูปหล่อทั้งหลายอือหือ ต้องจัดจังหวะนี้ต้องจัดผมบอกเลยต้องจัด เอาว่ะมีคนกดไลค์ว่ะตึงเกินไงตึงเกินไง ไปทุกคนสอหาท่านผู้เจริญครับ อือศพแถวนี้กำลังอุ่นๆเลย อาจารย์เอ๋นี่ ดิฟบอกเลยดิฟดิฟจัดนี่มอไซค์ยังดิฟได้นะครับทุกคนคิดเอานะพี่ขับรถเก่งขนาดไหนอะมอไซค์ดิฟได้อะ ใครทำได้แบบพี่ไม่มี บอกเลยประเทศไทยนี้พี่คนเดียว อยู่ไหนจ๊ะ ฮึม ดูนี่ดิฟมอไซค์ดิฟดิฟนี้อือหือ ของจริงอือดูอือหือความพริ้วนี้อันไรกันกันครับเนี่ยโอ้โหพริ้วซะเหลือเกินดู เออไม่ชนดิฟนะเมื่อกี้ดิฟนะไม่ได้ชนนะ เฮ้ยดิฟเขาเรียกว่าดิฟนะครับผม ไปทุกคนบีบแต่เรียกต่อฮะ อืมคนเยอะคนเยอะแถวนี้คนเยอะแน่นอน พี่ขอถอนคำพูดครับ ยังไม่มีใครเลย รอยฟาร์มยังไม่มีเลยอะ เก็บยาก่อนครับผม สอหายาก่อนสอหายาก่อน นี่จัดไปเอาเก็บไปเลยน้องชายพี่ กระเป๋าพี่เต็มหมดน้อง ไป let's go คนเขาอยู่แถวไหนกันวะ อันนั้นแน่ผู้เจริญ อ้าวไอ้นี่ลาดลาดลาดนะทุกคนมันลาดนะมันลาดนะ เฮ้ยมันลาดมันลาด มันลาดมันลาดผมทุกคนมันลาดผมอันนี้มันลาดผม บังอาจบังอาจโอ้โหร้ายกาจ เม็ดเดียวเมื่อกี้มันเม็ดเดียวเลยนะครับทุกคนผมได้ยินเสียงในหัวใจมันนะครับผม หุยหุยมีรถอีกเชี่ยเกมขับรถเหรอวะเนี่ย เอาอันนี้ลงลงรถเฉย อะไรเนี่ย เฮ้ยมีกี่ตี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มีกี่ตี้เนี่ย จ้าเอ๋ท่านผู้เจริญ เฮ้ย ตายซะ หัวโยกซะท่านผู้เจริญ แม่ ตึงจริงๆผมบอกแล้วแถวนี้มีคนทุกคนอ้าวผมได้ไอ้กุญแจนั่นน่ะ ผมต้องลองไปไขดูแล้วป้าทุกคน ต้องลองปะต้องลองไข่ดูอ่ะ จริงบอกเลยต้องลองไข่ดู นี่ขอยืนแอคหน่อยละกันตึงๆ เฮ้ยเฟี้ยวๆนะครับผมนี่มาน้องชายตรงนี้เลยเราต้องแอคให้สุดแล้วหยุดที่หัวโยกนี่จัดไปตึงๆบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายโคตรอันตรายบอกเลยโคตรอันตรายสวยน้องชายนี่จัดมุมหน่อยจัดมุมหน่อยมีคนดูอยู่เยอะมีคนดูอยู่เยอะคนดูเยอะครับผมนี่คนดูเยอะจัดไป ตึงๆอือหือ จัดไปทุกคนตึงจัดบอกเลยตึงจัดนี่ แล้วก็ปักธงให้สุดแล้วหยุดที่หัวโยกบึมบัมซัมเบ้ผมรู้นะครับว่าตอนนี้มีคนมองผมอยู่นะครับทุกคนนี่อือหือของจริงอ้าอ้า อือกูว่าแล้วกูว่าแล้ว แหม อ้าวหัวโยกดีดิท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญหัวโยกนะครับทุกคนแหมถึงกับหัวโยกเลยทีเดียวเชียวท่านผู้เจริญผมเนี่ย ผมชอบว่ะชอบแบบแกล้งท่านผู้เจริญนะครับผม เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้เจริญ ไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยขอถือคาตานะใหม่ก็แล้วกันนะครับทุกคนแหม อุตส่าห์ยังไม่อุ้ยท่านผู้เจริญอีกแล้วด้านหน้าสองศพอ่ะอุ้ยสองศพอ่ะอุ้ยสองศพอ่ะท่านผู้เจริญสองศพอ่ะครับน้องๆแหมต้องจัดแล้วป่ะต้องจัดแล้วป่ะ ไป let's go ผมพูดแบบนี้รู้สึกว่าขนลุกไว้ทุกคน ท่านผู้เจริญเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ เอาตายคู่ไปดิ เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยไวเกินไปเอาเปล่าไม่ถึงวิเลยนะช็อตไม่แค่ โอ้โห ตึงจริงตึงจริงบอกเลยตึงจริงท่านผู้เจริญเนี่ย นี่แอคครับทุกคนมายืนแอคดีกว่าน้องชายพี่นี่แอคแอคบอกเลยแอคแอคบ้างแอคบ้างบอกเลยแอคบ้าง แอคให้โลกรู้แอคให้โลกรู้บอกเลยแอคให้โลกรู้ นี่จัดไปน้องชายเฮ้ยของจริง number one number god จัดโด เยโด เชโด เฮ้ยมันเห็นผู้เจริญ เอาหัวโยกกลางอากาศไปดิผู้เจริญ แหมท่านผู้เจริญหัวโยกกลางอากาศนะครับผม แอคอยู่คนเขาแอคอยู่อย่าอย่าทีหลังอย่าอย่าไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะน้อง คนเขายืนแอคอยู่อะทุกคน แหมนิสัยไม่ดีคนนี้นิสัยไม่ดีนะครับผม เขาลองแอคแบบแอคท่านผู้เจริญอยู่อะแล้วคือเขามาทำแบบเนี้ย ไม่น่ารักเลยนะครับเนี่ย ไปเอวิโกครับทุกคน ผมยังไม่ได้แลก ice wall เลยอะ ไม่มีให้แลกอะ เอา ท่านผู้เจริญตายอีกแล้ว อะไรก่อน คืออะไรก่อนฮึโอ้โหท่านผู้เจริญเราแบบอ่อนแอ ผมมาตามหาท่านผู้เจริญนะครับเนี่ย อี พี เนี่ย มีเกมเดียวเองอะท่านผู้เจริญที่แบบเอาพวกผมลงอะแม่งต่อยหัวกูด้วยเกินไปเอาเปล่าผมยังไม่ลืมนะ เฮ้ยท่านผู้เจริญอยู่ด้านล่างนะครับผม เจาะเลยน้องเจาะเลยเจาะเลย เจาะ ดาวไปท่านผู้เจริญ เอาคิวก่อนละกันจังหวะนี้ ไหนอีกสองตัว อันนั้นแน่ท่านผู้เจริญ อาจารย์เอ๋ เอาหัวโยกไปดิท่านผู้เจริญ เอาแล้วคือมีคนชุบเหรอ เดี๋ยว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 ชุบกันได้ไง ฮะท็อปอยากรู้ว่าชุบกันได้ไงครับเนี่ย ไปทุกคนวิ่งวงวิ่งวง วงโคตรไกลครับผม
มิมี
ตายวงอีกอันนี้ไม่เอานะ ท่านผู้เจริญต้องอยู่บนนู้นแน่เลยใช่ไหมใช่ครับทุกคนเพราะว่ามันมีตู้ไง วู้ฮู้ท่านผู้เจริญ เอาท็อปลงเปล่าฮะสองคนนี้จะเอาท็อปลงหรือเปล่า ไหนไหน เอาท่านผู้เจริญหัวโยกซะงั้น แหม่ ไม่ไหวเลยนะท่านผู้เจริญคนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มาจากไหนอีกเนี่ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ดาวซะ มาท่านผู้เจริญ ตายซะท่านผู้เจริญ เออเฮ้อตึงเกินเฮ้ยตึงเกินไปเอาเปล่าสิบเก้าคิวนะครับทุกคน อี พี นี้ผมคนเดียวอ่ะโอ้โหแล้วคือมีของน้องผมอีกนะ เนาะเนาะผมบอกเลยครึ่ง map ครึ่ง map จริง อี พี นี้ แม่งตึงเกินแต่ว่าลบร้อยยี่ผมไม่ลืมไอ้ท็อปไม่ลืม ท็อปงอนท็อปงอนบอกเลยจังหวะนี้ท็อปงอน ดูลบร้อยยี่บวกห้าสิบ เวอร์กันไปเปล่า เวอร์ไปไหมทุกคน เฮ้ยเศร้าครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมปิดไปด้วยสกอร์สวยๆเช่นเคยนะครับสิบเก้า kill เนาะแล้วคือเดี๋ยวขอดูของน้องก่อนนะครับทุกคนว่าจะได้สักกี่ kill นะครับผม อ้าวยี่สิบ kill อุตส่าห์โม้ไว้เยอะนะครับทุกคนแหมไม่ไหวเลยโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบ อี พี นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว